นั่งรถอีแต๊กค่ะ ไปเอามะพร้าวมาเฮ็ดซอยงานบุญพี่เอมค่ะพี่แต๊กชมทุ่งพร้อมกับทีมงานน้องวาลิน ชมทุ่ง
เอาชมทุ่ง เออเพิ่นบอกให้ร้องเพลงชมทุ่งมันนะจ๊ะ
คนบ่ให้ร้อง
เอาสะดุ้งกิ่งใบเฮ็ดหยัง น้องวาลินอยู่ละบัง
โอ้ได้ มาบอกเป้ามาลองยกสะดุ้งเบิ่งเบิ่ง <laughs> พี่หมีได้อยู่เว้ย
ได้อยู่เนี่ยตัวนี้เสียบนี่
ได้ได้ได้
อ้าวเป็นไงขึ้นมาลักสับอยู่พี่ ห้องคนร้อยเป็นไงแม่คะ แม่คะห้องคนร้อยเป็นไง มันมีหน่วยบ่มีไง
ยายหมีขึ้นมาเบิ่งนกใหญ่ได้ปะ โอ้เพิ่นก็ได้อยู่ด้วยนะยาย
ปลารถบ่
ปลาขาวปลาขาว
เกาะได้บ่
ปลาขาวได้อยู่
โอ้
หนักบ่
บ่หนักดอกเบา โอ้โหปลารถคุณยายแม่ โอ้โหคักเนาะใหญ่เนาะ
ได้แล้วอยู่สองคนน่ะ
ก็อยู่บ้าน
เฮานี่แหละเมียเนี่ยบ้านเฮียเนี่ย ฮะ
ยายมันติ่งแล้ว
มาหาเผา
อุ้ยตาติ่งแล้ว
จังว่าหั่นล่ะ บ่ได้เอาเลี้ยงนั่นมานำจังว่า มันก็ได้กินก็มือปั้นนี่แล้ว
ตากับยายมาซิดเบ็ด
ยอด
พ่อตาแยบ
ป่ากอดมันก็มันน้ำอะไร
เออ
หัวสักมันทั้งว่าได้มันดอก มันแหบเนื้ออยู่นี่
เอ้า
คือว่ามันกินเนื้อ
ขนาดว่าจมแล้วอ่ะ เออ
คืออันเอาได้บ่ข้าว
เดี๋ยว
เนาะหนองน้ำเท่านี้นะปลาซิวหลาย
หอยสาว
วาลิน
กุ้งก็มีกุ้งก็มี
สามก้านเนาะตัดรถนัง
กุ้งตัวใหญ่
ตัดเจียม
เนาะ หนองน้ำที่นี่ไหม
อยู่ในนั่นแหละลง
นั่นน่ะปลาซิวกับปลาซิวเต็มเลยนะยาย
หอยพุทธะ
เออ
ห้อยเนี่ยเฮามาก่อนเห็นบ่ห้อยสระนะ
เออใหม่ๆอยู่นี่
ถ้าแม่นเฮาบ่มาก่อนนี่ก็คือแห้งอลอดน้องนะ แต่ว่าเสียอีตอเข้าไปนี่ไปอลอด แบบนี้สวิงมา
อ๋อพี่หมีอ๋อพี่หมีลองงมเบิ่งสินะ
แขนเสียนะพันขึ้นเนี่ย
โอ้ย
กล้วย มันมีอย่างดอก
บ่มีดอก
น้าใดนะไอ้หมีอะ
ปลาเข็งเอ้าโยนมาก็ได้ได้ปลาเข็งอ่ะ
จ้า
วาลินถุงข้างล่าง กำต่อ
โอ้ย
ปลาซิวไปหมก ไปสู่
โอ้แต่ว่าได้ปลาซิวเท่าเด้น่ะ
ไปลูก กุ้งหมี ไปใส่นะ
ตัวมีสวิง
ไปย่างไป ไปย่างไป
จกลุก
แต่เบี้ยวนี่เตีย
ไปย่างไป
แต่แตวเชียนพอ
ประเทศที่ไปเอาใส่ที่นั่นอันไปต่อของกูนะ
ปลารดเข้าหู
ปลารดเข้าหูปลารดเข้าหู
เนี่ยถุงคอซะ คอเนี่ย
เสียบข้างแตง เสียบข้างแตง
มะพร้าว
ข้าวบุญเทียน
ข้าวบุญเทียน ป้ามาปลูกหลายจังเลย
เอาตัวน่ะขวดน้ำอยู่ว่างนี่ได้เอาออกไปทางข้าวทับแตกอันนี้
บ่นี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 ่
คนคิดเบ็ดตามคลองเนาะเป็นจุดเป็นจุดไปเลย
น้ำไหลเนี่ย ผู้หลายเสียงแล้วความเสียงอีกว่า
เห็ดเปียง เห็ดเปียงสิ
เที่ยวหลาย
ไม่ว่าบ้านนอกในกรุงไม่ว่าบ้านนอกในกรุงสาวอีสานบ้านทุ่งก็ขอขอบคุณ แต่จากทำไรทำนาหาปูหาปลามาแบ่งกัน วิถีชีวิตบ้านเราไม่เคยเงียบเหงาสนุกสนานสาวอีสานบ้านทุ่งสาวอีสานบ้านทุ่ง ชีวิตไม่ยุ่งรุ่งรัง ขอบคุณคนไทยมากมายทั้งหญิงทั้งชายมากมาย
ไม่น่าพูดถึง
เรามาชมรายการสนุกสนาน สาวอีสานบ้านทุ่ง สาวอีสานบ้านทุ่ง
ลืมกันเนาะมันคือสารกับความสัมพันธ์บ้าน
ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา
มาตามคลองชลประทานเพิ่นยกสะดุ้ง โอ้เพิ่นยกกันเรื่อยๆตัวน่ะ โค้งได้บ่อ้าย เพิ่นยกสะดุ้งทั้งสิดเบ็ดน้ำทางมาน่ะ
ปลายังไง
โอ้โหซื้อเลย
อ๋อแม่เขาเลี้ยวได้นะ
ผม
ที่ไหนเขาสิเลี้ยวได้น่ะรถ
ได้อยู่ดอก
<laughs> มอไซค์
ไม่สาวงัดมอไซค์
จะได้ซื้อดอก
มายกสะดุ้ง
เรื่องของซื้อพอดี
ไปหาบักข้าวคุณเพียนไปบ้านยายแจ๋ว
อายกโชว์แน่
จะได้บ่ ได้อยู่
ยกโชว์แน่
นี่ครับ
ยกสะดุ้งไหม โอ้ยหน่ะ เดี๋ยวลงไปยกเอาเองเลย
ไม่ได้ดอกนะลิ้นนั่นโอ้พยงแน่นั่นเพิ่นตัวน่ะ
ว้าว แค่
เออเพิ่นว่านแหพุ่นน่ะ
ที่บาทเฮียมาเล่นมาทำแรงอ่ะ
เฮียยัง
เฮียบ้านเรา
ว่านแหว่าน
เอ็นที่เราอยู่บ้าน
บ่มี
ที่บ้านเฮียเอ็น
เพิ่นว่านแหน้ำคลองชลประทาน ได้เด้อเนาะ
ไปปาดลูกไผ่เนี่ยนะปู
จอดกระโปรงไม่
ตัดบ่เป็น
สะดุ้งก็มี สะดุ้งก็มี
เออสะดุ้งแล้วก็สิดเป็ดบ่
ตัดอ้อยเอ็ดอ้อยเป็นที่บ้านแล้ว
ถ้าว่าเรียนเพิ่นยกทั้งทางเลยเด้อน่ะ
มานบ่จ้า โอ้ยอยากมาอยู่ทั้งพี่เนาะก็จะไปหาที่เปลี่ยนยกสะดุ้ง
จ้าบ้านเรา
เขาไปหาเห็ดบ้านน่ะเรียก
เนาะ ฮะ
เพิ่นได้บ่พุ่นน่ะลิ้น
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยรถอีตอกทำไร
อดทนเอา
มานบ่จ้า
มันบ่มีแหนบคือเขา
โอ้ย
โอ้ โอ้เจ็ดบ้าตายรถ
เพิ่นว่านแหน้ำคลอง
ให้ก้อยถามคนได้ไหม
รถอะไร
โอ้โหวาลินคนเอาสะดุ้งเต็มเลยพุ่นน่ะ
ปาด
ว้าเพิ่นยกสะดุ้ง
บา
ว่าอยากจอดนี่นี่
เสียทั้งเสียเปิ๊บจะมีเอาเหียมาบ้านทั้งพี่น้ำแข็งแย่
เอาก็ลงไปคือเราตัวไปบ้านเพิ่นแหม
ก็สะดุ้งมาตั้งเนาะกองทาง
เออ
สันวาน
นี้ไปเนี่ยมัน
เนาะ
เอาประคองดีๆนะเห็นป่ะครับ
เอาทดสอบบ้านหรือบ้านเก่าค่ะทั้งแข็ง
ลงไปทาไปหันเลย
ไอ้สันอยู่นี่ถ้าแบ่งเด้อ
ลงไปเอาเกียร์นึงนะ
แก่หนึ่งเด้อ
ตอนลงอ่ะมันระวังยาก
โอ้เพิ่นพากันเอาปลา
ค่อยๆเอาก็ได้หรอก ปากคอลิ้นปากคอ
อืม
แสดงว่าปากก็
อยู่ปากคอด้วยนั่นปากคลองชัดๆวาลินคนเต็มเลยพุ่นน่ะ
ปาก เนี่ย มันเป็นหน้าบักควง
อืม
โอ้
โอ้เพิ่นพากันจัด
ทางไป
อันนั้น
โอ้ย
วันพ่อเลย
ไหนเนาะ
ปาด
ก็ได้ลงก็ได้ หยับมันบ่เอียง
ให้ล่ะตั้งน้ำจากด่างเนี่ย
ปลาช่วงถึงน้ำมันลงเพิ่นก็พากันมาดึงปลา อ๋อ คนขายอยู่บ่ค่ะนี่
จ้าขายอยู่ค่ะ
โอ้ปลาขาย
ซื้อเลยด้วยค่ะ
หน้าเขื่อนเลยขายไหนบ่น่ะค่ะ
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้40 50ไปก็ได้
อ๋อ
ขายไปเรื่อยๆ
โอ้ดึงขึ้น
ว้าว
<laughs> ขายปลากับหน้าเขื่อนตรงนี้เลย อืม เออ
เอาบาท4 บาท 5 บาท 6
เนาะ ดึงปลา
เปิดกระติก
ว้า มีแต่ตัวงาม <laughs> เออ
จ้าเบิดอ่ะ เอาใบไม่ออกให้แน่
ค่ะรุ่น ยำ โอ้ย้อนลงไป สาวขึ้นมานั่นน่ะ เขื่อนที่เดิมแล้วค่ะเขื่อนบ้านดอนหันลำน้ำเชิญ โอ้เป็นสาวแบบนี้ขึ้นมา โอ้
ช่องไหนก็มาได้ช่องไหนก็ช่องไหน
<laughs> ลง YouTube <laughs> จ้า
เขาปลูกกัน
ลงเขื่อน โอ้โหได้
ช่วยแรงมาหากัน
มา <laughs> โอ้ก็ได้ดีอยู่เนาะค่ะเนาะได้อยู่แล้วนี่
<laughs>
ได้หลายอยู่ น้ำมันลด
คือทำแห้งคนครับ
น้ำแต่ว่ามันแห้ง
คือแห้งคน
ค่ะ เพื่อนเอาสาวเป็น คล้ายๆว่าเป็นสวิงเป็นห่วงลงไปตักเลยเนาะ วนตักกันเลย
ถ้ามายูทูบเยอะเลย
มาอุ้ยมาแต่เช้ากันบ่น่ะจ้าเฮ็ดน่ะตักน่ะโอ้
ผู้เฒ่าก็เฒ่าผู้สวยก็สวย
เออติดตัวน่ะเนาะติดปลาขาวเฮ็ดเฮ็ดหลายชั้นอยู่น่ะแม่
จ้า
อืม เป็นด่างเนาะให้มันติด
เป็นอย่าง
โอ้เป็นตะข่ายแบบนี้ค่ะกรงเหล็กแล้วก็สาวสาวลงไป โอ้ยแม่ก็ได้หลายขายกับนี่เลยเป็นบ่เนี่ย
จ้า
อ๋อค่ะปลาลายปลาขาวปลาขาวสร้อย อืม โอ้สอน โอ้ได้บาทได้บาทนั่นอยู่ตัวเนี่ย
ว่าปลาโดดโดดโดด
ปลาโดดไหนปลาโดด
เนี่ย
โอ้ ปลาโดด
ลงมา
เออ อืม สอนให้ <laughs>
ขึ้นเฮ้ยขึ้น ไม่ได้แดกเลย
อืม
ของแล้ว
ของกัน โอ้โหตักซาวลงไปเลย
น้ำนี้ใหญ่ว่า
<laughs> มันเอาปลา ปลาติดดี ได้อยู่ ได้ทุกบาทอยู่แต่นี่เพิ่นได้ปลาขาวขึ้นมา สวิงเป็นห่วงเนาะสาวขึ้นมา ติดแล้วติดแล้วได้ โอ้โห อยู่เขื่อนลำน้ำเชิญนะคะบ้านสาวอีสาน ตำบล ถือสอง ถือสองถือสอง โอ้บาทใดบาทนั่น บ่มีพลาดแล้วน่ะได้สามหมดแล้วเนี่ย มาเป็นตะมันเนาะ มาเบิดมือเป็นตะมันละแบบเนี้ยสาว เอ้ยโอ้ได้ทุกคนเลยค่ะนั่นคนนี้ก็ได้ขึ้นมาโอ้ยบ่มีพลาดบาทใดบาทนั่น สาวขึ้นยามใดอ่ะ ช่วงน้ำลดค่ะตอนแรกเพิ่นพากันเอาอยู่หลังบานประตูอันนี้เพิ่นมาเอาอยู่ทั้งถึงบานประตู ได้อยู่แล้วนะแม่นั่นได้อยู่แล้วนะ ได้อยู่
เรือเหยียบลูก
สาวค่ะ
เป็นไปแล้ว
สาว
แม่เนี่ยตูดมันขาดเลย้แม่
โอ
ตูดมันขาด แม่อยากไปน้ำด้วย
อ้าย
ได้หลายรถมันได้กินข้าวเพิ่นว่า
อันไหนก็จ้า
เพิ่นว่าอันได้หลายอันได้หลายรถมันได้กินข้าวว่าซั่น
โอ้น่ะเนาะ ตาสะอ่อนไว้น่ะแม่ โอ้ขายกับนี่เลยค่ะใครสนใจก็มาซื้อกับนี่เลย <chuckles>
ขายกัน
ขายกับนี่เลย เอ๊ะได้กันเพิ่นมากันเอาไปหลายแล้วบ่น่ะฮะเพิ่นกลับกันบ้านกันแล้วบ่น่ะช่วงบ่ายมั้งจ้ะ หลายอยู่เด้อน่ะ ได้กันทุกบ้านเลยเนี่ยสาวๆลงไปนี่ น่ะ โอ้โฮฟังคุณเพิ่นก็ได้
แต่จังหวะแม่เนี่ย
อืม หยับมาพี่ <laughs> วินล่ะ วินล่ะ
เนี่ยมันด่างอยู่ไหนเจ้าของเงยมาเนาะ
อื คุณยายนี่บาทใดบาทนั้นบ่มีพลาด
จะบอกเด้อว่าที่ได้พาแม่ไปหาหมอ
บ่มีพลาด ต้องฟังคุณเพิ่นกับสาวกันค่ะ ได้แล้วน่ะย้อนลงไปก็ได้เลย สองตัว เขาเอิ้นหน้าเขื่อนว่าแม่มองนะ จ้าหน้าเขื่อนอันนั้นเขาเป็นทางใต้เขื่อนลงไปก็มีคนเอาปลาเอาอย่างอยู่ค่ะก็มีคนตักปลายกสะดุ้ง น้ำแห้งน้ำลดลงหลายแล้วเนี่ย ค่ะต้องฟังคุณเพิ่นก็ได้ค่ะได้กันเรื่อยๆ น้ำวนน้ำ
แต่แม่อยู่กับย้อน ทำไง
มันเกาะกัน
บ่แบบแม่ย้อนเรามันพันกันแม่บ่เอาคืนนะคันว่าอยู่คันว่าดึงอ่ะย้อนเนาะลงเนาะ
โอ้ยพ่อค้ารถเข่งตัวเนี่ยมันสั่นเอาปลาแล้วมันเนี่ยมันดึงปลาบ่ผู้สั่นมาเอาบักพร้าวได้ไปงานเอ็ม จ้างานเอ็ม บาทใดบาทนั้นเลยอ้ายบ่มีไผพลาดเลยเนี่ยได้จะมาแต่เช้าป่ะนี่ ผมเพิ่งมา
มามัน รอเก็บนะ
อ๋อเอาไปไว้บ้านแล้ว แต่สอนนี่นายตักเสียนะ
ย่าน
จาน <laughs> สาว ว่านบ่พลาดได้เนาะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยแน่อยู่ ตัวน้อยตัวน้อย
เออ
โอ้
ไม่เหรอ ไปโยเอาเยอะ อึ๊บ ว้า ปลาเล็ก แต่ว่าผู้ใดเขาเคยถามหาไม่เห็นแบบใดครับ ก็เขาไม่เคยเห็นนะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนี่นะ อันอื่นเขาบ่มีเลยนะ
เออแมนอยู่ดึงในแบบเนี้ยเนาะ
มันเป็นไงที่เป็นปลายิง
จ้า
เอาเร็ว
โอ้โอ้ ดึงไปบ่มีผ่านเนี่ย
ฮะ ด่างออกเนาะด่างไปแล้ว ไว้เนาะ เอาจับตก โอ้อย่างนี้เที่ย้
โอ
ยอกตัวได้
โอ้ <laughs> มันออกก็มีเออ
โอ้เฮียกับนี้
โอ้นี่ก็ขายอยู่
จ้ะ
จ้าขายอู้ได้หลายเบิดมื้อเลยวันวันน่ะ
ก็คุณก็ขายไปเลย
จ้าอ๋อจ้า
เพราะนั้นมันเต็มแล้ว
แยกปลาตัวน้อยตัวใหญ่มั้ย
โอ้อันนี้มันซิดเอาดิ
อันนี้เพิ่นตากเอา
จ้า อ๋อตากโอ้
ตากเอาอยู่ข้างล่าง
น่ะ
จากข้างล่าง
โอ้โห
นี่แหละครับมันมาเป็นโมงไม่ถึงเสียง
ลูกสาวเก็บซอยได้
เอาไปจ้างมาเพิ่มไม่รู้มั้ง
<laughs> ตักได้หลายเห็นว่ามีพนักงานเก็บพร้อม
พนักงานนั่งเสริมสวยอย่างเดียว
พนักงานน่ะสาวสวย
พูดให้เอาไว้แต่เทียนนะ
<laughs> ตะมันตะมัน วิธีหาปลาโดยใช้ห่วงเนาะค่ะห่วงเพิ่นมาต่อเชือกยาวๆลงไป เพิ่นก็ดึงสาวขึ้นมา เอาลงไปในน้ำ หาจั่งซี้ตลอดเลยเบิดมื้อเลย ค่ะ เพิ่นได้มาแล้ว บ่มีพลาดเลยค่ะ บ่มีพลาดบ่มีพลาด ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า